ชาแนล นะครับ มาติดตามดูความเจริญเติบโตของ น้องๆต้นเก๋งจีนนะครับ มีหลายรุ่นหลายหลายรุ่นนะฮะหลายอายุนะครับ นะ เดี๋ยวจะให้ดูจาก ต้นเล็กๆก่อนนะครับ ต้นเล็กๆนี้ผมจะเพาะไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ มีอายุเหมือนกันนะครับ ดูนิ้วนะฮะดูนิ้วของเขานะครับ เนี่ย อันนี้กำลังแทงขึ้นมานะครับกำลังแทงขึ้นมา อันนี้ผมอนุบาลไว้นะครับ อันนี้เพิ่งเสียบได้ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ กำลังแตกกำลังแตกขึ้นมานะครับ อันนี้ได้ประมาณสองอาทิตย์เช่นกันนะครับอันนี้ประมาณ ประมาณสองเดือนนะอันนี้ประมาณสองเดือน นะครับส่วนอันนี้ เท่าที่จำได้นะฮะก็คือ น่าจะปีกว่าๆอันนี้คือปีกว่าๆนะครับ สวยเลยนะครับอันนี้อันนี้ไม่กล้าเอาขึ้นข้างบนนะครับเนื่องจากว่า ไม่กล้าเอาขึ้นที่สูงนะครับเพราะมันมันต้นใหญ่ นะผมปลูกใส่กระถางใหญ่มันก็เลย แพร่กระจายออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ประมาณปีกว่านะครับ อันนี้ปีกว่าหมดเลยนะครับสองสองต้นนี้นะฮะ ปีกว่าสวยเลยนะครับ ถามว่าผมจับนี้หนามหนามไหม อ่าหน้าตามันเหมือนหนามนะแต่ว่ามันมันมันนิ่มมากดูดูใกล้ๆนะ มันนิ่มมากนะครับ เป็นนิ่มๆนะครับ นะโน้มตามมือเราเลยนะครับเราลูบไปลูบขึ้นลูบลงนะฮะ เป็นเหมือนหนามแต่ไม่ไม่ไม่ใช่หนามนะครับ เป็นเหมือนหนามแต่ไม่ใช่หนาม ถามว่าต้นอะไรต้นเก๋งนะครับต้นเก๋งจีนนะครับ ต้นเก๋งจีนสวยๆเลยนะครับ แบบนี้เราก็ ใส่ปุ๋ยใส่ดิน พอควรนะครับพอควรแล้วก็เติมน้ำพอควร นะ วันสองวันเติมน้ำทีหนึ่งนะครับ แบบพรมๆนะครับ นะแบบพรมๆ นะไม่ใช่แบบเทแรงๆนะครับ เขาไม่ชอบน้ำนะครับ นี่นะครับต้นนี้ นะครับต้นนี้ก็ อายุก็นานพอสมควรนะครับ นะครับนี่กำลัง อันนี้เริ่มแก่แล้วนะครับแต่ไม่ค่อยขยายเท่าไหร่นะครับ ลำต้น เริ่มแก่นะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ แต่สองต้นนี้สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังกำลังแทงขึ้นมานะครับ อันนี้ที่จริงผมต้องเอาขึ้นที่สูงแล้วนะครับแต่ทีนี้ อ่า ส่วนอื่นเขายังเล็กอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่เอาขึ้นนะครับ มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็กำลังแตกหน่อนะครับกำลังแตกหน่อ ลำต้นกำลังโก่งนะครับ ครับ สองส่วนต้นนี้นะครับ แตกหน่อมาสองต้นใหญ่ ต้นนี้นะครับ กับต้นนี้ นะครับ แล้วก็กำลังแทงออกนะครับ นะพร้อมที่จะขึ้นที่สูงแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ในกำลังแทงมา ยาวมาถึงนี่เลยครับ นี่นะครับ ส่วนต้นนี้ นะเหมือนเหี่ยวจะเหี่ยวๆนะครับ เป็นอ่อนๆ <laughs> รอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องดูแลนะครับ อาจจะเป็นเพราะดินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มปุ๋ยนะครับ ต้องเพิ่มปุ๋ย ต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไป ส่วนต้นนี้นะฮะก็ นะ ดินไม่พอหรือว่าหรือว่าดินเค็มไป น่าจะดินเค็มไปนะครับ ดินน่าจะเค็มไป นะแต่พอก็พออยู่ได้ ออกจากเหลืองๆหน่อยนึงนะ ตัวนี้เป็น มันจะขึ้น นะครับ นะ พูดง่ายคือเขาไม่ชอบน้ำนะครับ มาดูทางนี้นะครับ ต้นนี้ก็กำลังขึ้นสวยเลยนะครับ ลำต้น นะลำต้นโตแล้วนะฮะ กำลังแตกหน่อ นะกำลังแตกหน่อ ต้นนี้ก็เป็นเหี่ยวๆยังไงไม่รู้นะ สงสัยใส่ปุ๋ยมากเกินไป นะครับ ต้นนี้ก็กำลัง กำลังแทงขึ้นมานะครับ นะ กำลังแทงขึ้นมา อันนี้ก็กำลังแทง แตก อันนี้เราปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ คือต้นนี้นะครับ แล้วเขาก็จะแตกหน่อออกมานะครับ อันนี้ก็ปลูก แล้วก็แตกหน่อ อันนี้ก็ต้นเก่งเหมือนกันครับ แต่เป็นเก่งอีกคนละสายพันธุ์นะครับ นะคนละสายพันธุ์ อันนี้สายพันธุ์ใหญ่นะครับ สายพันธุ์ใหญ่ต้นใหญ่ กำลังเสียบนะครับ เหมือนกับต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ กับต้นนี้นะครับ นี่นะอันเดียวกันนะครับ เนี่ย สองต้นนี้นะเป็นเป็นต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับกำลังเพาะนะครับ กำลังเพาะพันธุ์ พอมันหายากแล้วนะก็เลยว่าต้อง ขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ สายพันธุ์สายพันธุ์นี้นะฮะ ก็กำลังเพาะพันธุ์ไว้ นะเพาะพันธุ์ไว้ เดี๋ยวมันตายก่อน ส่วนตัวนี้ก็ ถ้าต้นเล็กผมจะลงกระถางเล็กนะฮะกระถางเล็กๆนะต้นเก่งนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วก็ค่อย ขึ้นไปกระถางใหญ่ต่อไปนะครับ นะ ส่วนแคคตัสแคคตัสนี้นะก็ อันนี้คือลูกลูกหลานมันนะครับ อันนี้คือลูกหลานมัน นะครับ อันนี้ลูกหลานมัน นี่ กำลังขยายออกมานะครับ แม่มันคือต้นนี้นะครับ อันนี้คือแม่ อันนี้คือลูกๆมันหมดเลยนะครับ นะต้นนี้คือแม่นะครับ ส่วนที่เหลือฝั่งนี้คือลูกๆทั้งหมดเลยนะครับ ลูกหลานทั้งหมดเลย นะครับนะโอเค นะครับ อันนี้เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ ต้นเก๋งนะครับ ต้นเก๋งที่ผมยกขึ้นที่สูงแล้วนะครับ ยกขึ้นที่สูงแล้ว นะ เริ่มมาขึ้นที่สูง ถ้าสูงกว่านี้ก็จะขึ้นที่สูงอีกนะครับ ถ้ามันยาวกว่านี้ก็จะขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆนะครับ อ่ามาดูดอก นี่นะฮะดอก ดอกออกสีม่วงๆนะครับ สวยเลยนะครับ อย่างสวยเลย อันนี้คือดอกของเขานะครับ นะ แคปไว้ได้เลยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ เนี่ย อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้คือดอกนะครับ ดอกต้นเก๋งจีนนะครับ ต้นเก๋งจีน นะ อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็มีดอกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีนะดอก ดอกสวยๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ นะ เยอะเลยนะครับหนุ่มโอ๋ปลูกไว้เยอะเลย นี่นะฮะ เริ่มยาวนะหนุ่มโอ๋ก็ขึ้นขึ้นขึ้นห้างไว้ ขึ้นห้างไว้ อันนี้ก็ยาวนะยาวยาว ประมาณหกสิบเซนได้แล้วมั้งนะครับ หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ทนุถนอมนะครับ นะคุมเรื่องน้ำนะครับ คุมเรื่องน้ำนี่ อันนี้สวยเลยนะครับนี่ดอก โอ้ดอก ดอกเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ อืม นะดอกเขาจะอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็กำลังโค้งลงมา นี่เลย ยาวถึงนี่เลยนะครับ ยาวเลย ฟืบ ยาวมาก ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ส่วนนี้คือ อ่า ต้นเก่งเหมือนกันนะครับ ต้นเก่ง นะครับ เอามาปลูกแซม โอ้ตอนนี้หลุดแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ไม่น่าละนะครับ อันนี้หนุ่มโอ๋ต้องเอาไปเสียบดินนะครับ เอาไปเสียบดิน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เสียบดิน ต้องแช่น้ำแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ต้องแช่น้ำไว้ก่อน อืม ไม่งั้นตายนะครับ ไม่งั้นตาย ส่วนต้นพวกนี้ก็ ว่านหางจระเข้นะครับ อ้วนๆสวยๆเลยนะครับ อันนี้ต้นใหญ่แล้วจนได้ดึงเชือกไว้นะครับ อันนั้นแก่มาก แต่ลำต้นใหญ่ไม่รู้จะไปทำยังไง ใครอยากได้ก็ทักแชทมานะครับ จะเอาไปทำอะไรดี ทาหน้าหรือเปล่า หรือว่าเอา เอาไปทำเป็นสมุนไพรอะไร ก็ติดต่อมานะครับ หนุ่มโอ๋ไม่มีความรู้ แต่ปลูกได้นะครับ ปลูกได้ แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร สาเหตุก็คือ นะครับ มี ลูกสาวน้อยนะครับ โดนน้ำร้อนลวกนะครับ ก็เลย หา ขอใครก็ไม่มี นะครับ สุดท้ายเราก็ไปเห็นเขาวางขายก็เลยเอาเอามาปลูก นะครับ จากนั้นมาเราก็ปลูกเรื่อยๆนะครับ มีมีหลายที่นะครับ ในบ้านในบ้าน ทีนี้มาดูทางนี้นะครับ ส่วนที่สูงส่วนที่ยาวๆนะฮะ อย่างต้นนี้นะยาวยาวสุดนะฮะ อันนี้อยู่บนต้นมะม่วงเลยนะครับหนุ่มโอ๋ลงทุนตัดต้นมะม่วงนะฮะ ตัดต้นมะม่วงหน้าบ้านทิ้งนะครับ นะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับจากนี้ลงมาดูนะครับความยาว ความยาวนะครับ อ่าเมตรกว่านะครับ <laughs> เมตรกว่าๆเลยนะครับ อันนี้คือความยาวของเขานะครับ มีดอกด้วยนะครับ นี่ดอก ตรงนี้นะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับอันนี้หนุ่มโอ๋เพิ่งจะปล่อยให้ต้นมะม่วงมันขึ้นมันจะได้เป็นบังร่มให้หน่อยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้มีสองต้นนะครับสองกระถาง ก็ยาวลงมา นี่ยาวประมาณ เกือบเกือบเมตรนะครับ นะตรงนี้มีสามต้น นะต้นหนึ่งต้นสองต้นสามนะครับ ยาวลงมา ยาวลงมา บางคนว่าเหมือนงู <laughs> ถ้ามองเผินๆก็เหมือนงูนะครับ แต่บ้านเราจะเรียกว่าต้นพญานาคเนี่ยอันนี้ขึ้นสูงหน่อยนะครับขึ้นสูงหน่อย ลงมา บ้านเราเรียกต้นพญานาคนะครับ แต่ถ้าศัพท์ทางการก็คือต้นต้นเก๋งนะครับ อันนี้จะออกเป็นสีม่วงๆหน่อยเนื่องจากว่าเขาจะตากแดด นะเนี่ยนี่เขาตากแดดนะครับ ถ้าเขาตากแดดเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีอมม่วงเขียวอมม่วง นะครับเนี่ยตากแดดหน่อยนึงก็จะเขียว เขียวอมม่วง นะครับ นี่ก็แข็งแรงมากเลยนะครับใหญ่มาก เนี่ยนะครับ อันนี้เขียวอมม่วงนะครับ ที่อยู่ส่วนบน อันนี้หนุ่มโอ๋ขึ้นมาได้ไว้ข้างบนประมาณสองเดือนนะครับนี่ต้นนี้ก็ยังเขียวๆอยู่ นะยังเขียวๆอยู่นะครับ กำลังจะเลื้อยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ เริ่มจะเป็นอ่าม่วงหน่อยนึงนะครับ เลื้อยลงมานี่นะครับ นะส่วนต้นนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนื่องจากว่าเขาตากแดดนานนะครับ อ่าอมม่วงเยอะเลยนะครับแล้วก็แก่ด้วยนะครับนี่อันนี้อันนี้รู้สึกจะเป็นน้ำหนามด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเขาตากแดดนานนะครับ ตากแดดนานอันนี้เป็นดอกแล้วก็หลุดไปแล้วนะครับ เป็นดอก นี่นะครับ อันนี้คือเราเราเราต้นเก๋งจีนที่หนุ่มโอ๋นะครับคัดเอาไว้อยู่นะครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้คือต้นอะไรนะครับอันนี้คือต้นเก๋งนะครับ นะต้นเก๋งต้นเก๋งจีนนะครับ ถ้าค้นถ้าดูดูคลิปนี้เสร็จนะครับ หนุ่มโอ๋จะเอาไปต่อไว้กับคลิปอื่นๆที่เป็นต้นเก๋งนะครับก็ดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจก็ทักแชทหลังห้องได้เลยนะครับ ถ้าไม่ไกลมากก็จะส่งให้ฟรีเลยนะครับ ครับ อยากให้อนุรักษ์พันธุ์พืชของเราเอาไว้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าคน คนไม่ชอบปลูกกันส่วนใหญ่เขาจะปลูก อ่าอ่าต้นเล็กๆนะนี่เขาจะปลูกต้นเล็กๆต้นเล็กๆพอยาวสักหน่อยเขาก็ตัดทิ้งนะครับแต่หนุ่มโอ๋นี่ปลูกแบบอย่างนี้เลยนะลงทุนตัดต้นมะม่วงเลยนะครับ นะ ลงทุนตัดต้นมะม่วงแล้วก็เอาน้องๆเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้หนุ่มโอ๋ก็เคยเอาไปไว้นะครับแต่ทีนี้มันรดน้ำลำบาก ก็เลยลดลงมาเหลือระดับนี้นะครับเหลือระดับนี้ นะประมาณ เท่าๆกับคางตัวเองนะครับ อันนี้ก็ท่วมหัวขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าน้องๆข้างล่างนะครับต้นเก๋งข้างล่างมันยาวขึ้น นะถ้ากระถางไม่ใหญ่มากหนุ่มโอ๋ก็จะเอาขึ้นมาไว้ข้างบนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นนี้ ต้นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะที่มัดเชือกฟางอยู่นะครับ อันนี้ก็เริ่มขึ้นมาสูงท่วมหัว <laughs> ความสูงประมาณเกือบเกือบสามเมตรแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้น ต้นผงชูรส นะ เขาเรียกว่าต้นผงชูรส นะครับ ต้นผงชูรส นะตอนนี้แล้วก็อยู่อยู่ต้นนี้ก็ก็มีต้นผงชูรสอีกนะครับหนุ่มโอ๋ปลูกไว้ นะกำลังขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นท่วมต้นมะม่วงแล้วตอนนี้ ขยายพันธุ์ง่ายครับแค่หักเป็นท่อนๆแล้วก็เสียบ เขาก็จะขึ้นของเขาเองนะครับ นะตรงนี้มีปุ๋ยเยอะนะ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนะครับหนุ่มโอ๋ซื้อมาก็หว่านลงแถวนี้ฮะ ก็จะเป็นปุ๋ยให้เขา นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือต้นเก๋งนะครับ ต้นเก๋งจีนในส่วนของยาวๆเนี่ยหนุ่มโอ๋จับรูปเล่นทุกวัน นะยิ้มให้เขาทุกวันนะครับเขาก็จะ สดใสนะครับสดชื่น นะครับอันนี้คือต้นต้นเก๋งนะครับ นี่มีต้นเก๋งพันธุ์นี้ยังอยู่ข้างบนนะครับกำลังจะแตกใบนะครับ กำลังจะแตกใบ นี่นะครับ ดอกสวยนะฮะ นี่นะ สวยเลยนะครับถ้าถ้าใครมาดูใกล้ๆจะสวยมากเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้หนุ่มโอ๋เจตนาจะให้กิ่งมะม่วงมันขึ้นมาเพื่อที่จะคุมใบ คุมร่มเป็นร่มให้นะครับเขาจะได้ไม่ ไม่เป็นสีม่วงนะครับ นะ ตอนแรกนี่ที่เป็นสีออกม่วงๆนี่คือเขา เขาตากแดดนะครับแต่ทีนี้พอจะมีร่มมาแล้วก็สีเขาก็เริ่มเริ่มที่จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ นะสีเขียวจะสวยกว่านะครับ นี่นะครับ อืม <coughs> โอเคนะครับอันนี้คือต้นต้นเก๋งจีนนะครับ ยาวเป็นเมตรเลยนะครับนี่ ยาวเป็นเมตรเลย ยาวเลยครับ ดอกเขาร่วงไปแล้วนะครับนี่นี่ตรงนี้จะเป็นดอกนะครับ นะดอกเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับดอก อาจจะมองมืดๆหน่อยนะครับ มาดูตรงนี้ตรงนี้จะดอกจะเห็นได้ชัดกว่า นี่ เอาตัวนี้ดีกว่า นี่นะฮะ นี่แคปไว้เลย แคปไว้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือซ่อนก่อน นี่นะครับ แคปไว้เลยนะครับ อันนี้ดอก ดอกเขานะครับ ดอกต้นเก๋งจีนนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มโอ๋ ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ